ได้ถามอะไรหน่อยได้ไหมตั้งแต่ที่แบบว่า มอนกับแนนแบบว่าที่มอนแบบชอบไปเตะบอลน่ะ
อืม
มอนไม่เห็นทำอะไรแนนเลยเนี่ยทีไรอยู่บ้านนู้นกลางวันตอนเช้าตื่นนอนก่อนนอน
บ้าไอ้พูดไปทั่ว
อืม
เอาไงสรุป
เอาไงอะไร มันเป็นไรเนี่ย ไม่แค่ถามไม่เฉย
รับประตูแป๊บ
แต่งรูป
มา มาสิ มามา เร็ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับแนนนะคะ ทุกคนคิดถึงกันไหม <laughs> คิดถึงแนนกันไหมทุกคนคิดถึงแนนกับมอสไหมต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ เราจะลงคลิปทั้งหมด2เพจนะคะ ทุกคนก็คือจะมีเพจหลักนี้นะคะ แล้วก็อีกเพจนึงก็คือเพจแนนนี่สไตล์นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยแนนเคยแจ้งไว้ว่าแนนจะเอาไว้ลงแบบว่าขายเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ขายของอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้แนนก็แบบว่าลง2เพจไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปติดตามอีกเพจหนึ่งของแนนนะคะวันนี้นะคะทุกคนแนนนะคะจะมาแกล้งมอสนะคะ ทุกคนก็คือไม่ถึงกับแกล้งหรอกจะมาลองใจมอสนะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่ามอสเดินสายเตะบอลบ่อยมากนะคะ ทุกคนแล้วก็เวลานอนนี่ก็คือจะแบบนอนรวมกันหมดเลยนะคะ คือเวลาที่แบบเรานอนกัน2คนนี่แบบไม่มีเลย ไม่มีเวลาที่แบบว่าเราได้แบบอยู่ด้วยกัน2คน2ต่อ2เลย ส่วนใหญ่จะแบบว่านอนรวมกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าแนนเนี่ยมาอยู่บ้านหลังที่แบบแนนเพิ่งสร้างให้พ่อกับแม่นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นห้องนอนแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็แนนจะปูให้แบบพวกเพื่อนๆที่มาเนี่ย คือนักเตะบอลอ่ะทุกคนมันแบบทีมนึงมันจะมีหลายคนมากแล้วก็แบบนอนรวมกันหมดเลยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็คือง่ายๆเลยก็คือแบบไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้แนนจะมาลองใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆลงไปข้างล่างกันหมดแล้วนะคะแนนจะแบบว่ามาลองใจมอสว่าแบบเฮ้ยเวลาที่แบบว่าอยู่ด้วยกัน2คนเนี่ยมอสไม่คิดจะทำอะไรแนนบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแกล้งพูดแบบทำไมไม่เหมือนแบบอยู่บ้านโน้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราแบบไม่ได้อะไรกันนานแล้วนะอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูมอสกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยนะคะเฮ้ย ดมตูด
หืม
ดมตูดดิ
อะไร ขอนอนแป๊บนึง เอ้า ขอนอนก่อน
ดมด้วย ดมด้วย ดมด้วย
เอ้ย อะไรอะเนี่ยมุดจับอะไร <laughs> ทะลึ่งใหญ่แล้ว อย่า
น้องไม่หนาว
นอนดีทำดีๆ อืม
มอส มอสอย่าหลับดิ อย่าหลับจะหลับทำไม
ง่วง
ไม่เอาเลยไม่มีเพื่อนคุย
ไม่คุยอะไร
ไม่เอาเพิ่งมาเองมันจะหลับหนีนะทำไมก่อนหน้าเนนมามันไม่เห็นหลับล่ะ
อ๋อก็นอนเล่นจะหลับอยู่ ไม่คุยอะไรขอนอนแป๊บนึงนะขอ10 นาทีนะเดี๋ยวลงไป
โอ้โห มอส
อืม
เอ็มเมจะบอก
ว่า
ได้ถามอะไรหน่อยได้ไหมตั้งแต่ที่แบบว่า มอสกับแนนแบบว่าที่มอสแบบชอบไปเตะบอลน่ะ
อืม
มอสไม่เห็นทำอะไรแนนเลยมอสไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยไง
อะไรนะ
ฮะ
<laughs> คนเราไม่อยู่เพื่อสิ่งนี้ปะ
อะไรเป็นไรมันคือปัจจัยหลักมันคือปัจจัยหลักของชีวิตคู่มันคือเรื่องสำคัญของชีวิตคู่
อันนี้ก็รู้แต่ว่า ก็เพื่อนๆแล้วก็นอนด้วยเยอะแยะจะไปเอาอะไรเวลาไหน
ตอนนี้ไม่มีใครนอนเลย มันก็ไม่เห็นมอสจะแบบ หิวกระหายเหมือนอยู่บ้านโน้นเลย
อยู่ก็
เอา
ทะลึ่งว่ะโอ้ยโดนแผล
ก็จริงอ่ะ
โอ้ย อยู่ก็หายอะไรอ่ะ
ก็มอสไม่เห็นตอนที่แบบมอสอยู่บ้านโน้นเลย มันถามจริง ถามจากใจเลย สักนิดอะ นิดนึง นิดนึงเคยคิดบ้างไหมทีละแบบเวลาอยู่บ้านนู้นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยทีละอยู่บ้านนี้ไม่เห็นมอสจะแบบ ไม่คิดทำอะไรเลยไง ฮะ
โอ้มันใช่เวลาไหมล่ะ
เอ้า
ตอนกลางวันนะเนี่ย
เวลาไหนก็ได้ปะไหนทีละอยู่บ้านนู้นกลางวันตอนเช้าตื่นนอนก่อนนอน
บ้าไอ้พูดไปทั่วไม่มีหรอก
นี่อย่าพูดเลยหมออย่าให้เนยพูดเลย
เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้ามาไดีนะ
ทำไมประตูมันล็อกไม่ได้หรือไง
อืม ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาเลยแค่ถามเฉยๆสอบถามเฉยๆ
แล้วทำไง
ไม่ใช่ก็แค่ถามเฉยๆว่าไม่มีความคิดนี้เลยไง
มี มี
เออ
ก็เดี๋ยวแบบว่าว่าง
แล้วไม่เห็นทำอะไรเลย ลาคนไม่อยู่อ่ะ
ๆจะให้ทำอะไร อ้าว เขาทำอะไรกันอยู่ล่ะ
เปล่า เปล่าก็แค่ถามเฉยๆไม่ได้แบบอะไร ก็รู้ว่าคนเยอะแต่แบบบางทีคนมันไม่อยู่ไง
เฮ้ย ก็เราไม่รู้จะทำอะไร ก็ดูดิเพื่อนเวลาเพื่อนมานอนจะไปทำอะไรต่อหน้า
เอ้าก็ไม่ใช่บางทีมันก็มีจังหวะที่แบบเพื่อนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นมอสจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว ไปเราประตู
ไม่เอา
ไป
ไม่ถามไม่เฉย
ไปสิไป
ไม่เอาถามไม่เฉย ไม่ถามมอสเฉย
เอาไงสรุป
เอาไงอะไร มอสเป็นไรเนี่ย ไม่แค่ถามไม่เฉย
ล็อกประตูแป๊บ
ไม่ต้องหรอก แค่ถามไม่เฉย
นู่นล็อกประตูแล้ว มา
มอน
เออ
อย่า <laughs> มอสอย่าตลก
อย่า
ไม่เอา
เออมาสิออกตื่นแล้วเนี่ย
ไม่แค่เน้นถามไม่เฉย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
แค่เน้นถามไม่เฉยว่าแบบมอสไม่คิดอะไรบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ขีดตื่นแล้ว
ไม่ใช่มาพูดแล้วก็แบบอยากจะทำ
ไม่
แบบ
ต้องเล่นหรอกโทรศัพท์
ไม่ใช่ทำ ไม่ใช่แบบว่าจะมาทำเพราะว่าเน้นพูด จะนอนก็นอนไปเลย
โอ้ผักผักโอ้ ผักมาที่
ไม่
เดี๋ยวเขาขึ้นมา
ไม่เอา
เดี๋ยว
อืม
เขาขึ้นมา
ใคร
ไอ้พวกกันนั้นนะ
ใช่
เดี๋ยว
ไม่ก็แค่เน้นถามมอสเฉยๆไม่ใช่มอสจะมาทำตอนที่แบบเน้นถามมอสอะ
อ้าวสรุปให้ถามไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ถามแค่ถามไม่เฉย
เนี่ย เข้ามาสิมา
มอสอย่า จะนอนก็นอนอย่าตลกจะแต่งรูป
มา มาสิ มา เร็ว
อืม
คุณโป๊ก็มาสิ
ไม่หนาว
ให้ทำไง
อืม
มาสิมาลุกมานอนนี่เร็ว
อืม อืม
เฮ้ยเร็ว
ไม่
มา เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้ามา
เข้าไปสิ
เข้าไปสิอะไรล่ะก็
ไม่
เนี่ยมาพูดแล้วก็เฉยเมย
ไม่ได้เฉยเมย
มาสิมา
จะแต่งรูปให้เขา
เออเดี๋ยวค่อยแต่งไป เดี๋ยวค่อยแต่งเชื่อมั้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวค่อยแต่ง
อืม
โอ้
อืม
ใส่เสื้อเอาเรื่องวะ
มันเหมือนคนหื่นเลยวะ
โอ้โอ้
อ๋อ
เอ้ามาเร็วไป ก็มาสิ
อืม
ขยับ
เยอะ
ขยับมา อ้าวอันแนนพูดอะมา
อืม
ลุกดีๆทำดีๆ
อืม ไม่ไม่ไม่
มาเร็ว
ไม่นะไปดูเขาก่อนเขาทำอะไรอยู่
ไม่ต้องดูหรอก
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวมาไปทำดูว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนเย็นเขาจะกินอะไรกัน
มา นี่ เออมานี่ดู
อืม
เร็ว
อืม
เนี่ย ฮัลโหล เอาแนนไปไหนนะแนนขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยลงไป เออเร็วขึ้นมาก่อนนี่ขึ้นมาดูอะไรนี่ อะไรร่วงไม่รู้ขึ้นมา เร็วๆด้วยรีบเร็วๆ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน อะไร
ไปกินข้าว
มา
ไปกินข้าว
เอาสวัสดี
ไปกินข้าวเร็วๆของรออยู่มันเย็นแล้ว
เดี๋ยวค่อยกินได้ไหมแล้ว
ไม่เอา เร็วๆไปกินข้าว
อะไรอย่างเนี่ยนะ
เร็วๆลุก
อะไรอ่ะงงหมดแล้วเนี่ย
เร็ว เร็วๆเร็วหิวข้าวแล้วเร็วๆลุกปิดแอร์เร็ว
เออ
มา
อะไรวะ งงวะ จะกินข้าวแล้วจะเอาอะไรจะกินอะไร เอาให้มันแน่นอน